มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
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 ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ดีลเด็ด สิบนาทีรายการเราในวันนี้บอกเลยนะคะ
สิบนาที
คุณผู้ชมว่าวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นสินค้าขายดีจากซาบีน่าที่มาครั้งที่แล้วเรียกว่าโซเอากันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
นั่นก็คือซาบีน่า Loungewear นี่เล
นี่เลย
ย
ชอบมากน้องไม้
ค่ะ
นี่คือคุณ
แม่
ครั้ง
ไม้ใส่อยู่นี่แหละ
ไม่จะบอกอะไรบ้างลูกเตยครั้งที่แล้วลูกเตยไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ใส่อยู่
นี่กับคุณไม้นะ
จ้า
เธอแบบขายดีมาก
เขาบอกสายไม่
ใส่ไม่มาก
ของไม่พอ
ไม่พอเลยนะลูก
คือใส่แล้วเบิดก็คือเกลี้ยงสต็อกไปแล้ว
เออ
เกลี้ยงเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ยกหูขึ้นมาเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ หนึ่ง สอง ห้า สอง ไลน์แอดแอดช็อปวันสามสิบเอ็ดสแกน คิว อาร์ code ทางด้านหน้าจอได้เลย
ใช่แล้ว
ชอบมากเลยอ่ะเนี้ย
นี่คือต้องบอกเลยนะคุณผู้ชม
โอ้
คือปกติซาบีน่าเรารู้อยู่แล้วเขาเป็นแบรนด์ที่ยืน
ค่ะ อืม
โอ้
หนึ่งในเรื่องของเสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน
ใช
ค่ะ
่
แต่วันนี้มากับชุดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดลำลอง
แต่ชุดลำลอง
โอ
เสื้อกาง
เออ
้
เกงที่ใส่สบายสบายและครั้งนี้กลับมาอย่างที่บอกแม่
คือ มันไม่ยับด้วยอ่ะ มันระบายอากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่แม่ใส่ระบายจริง ๆ เลยนะ แล้วคือ
แค่สัมผัสก็ดีมากแล้ว
สวยเนาะ
รู้สึกภาพเป็น
อะ
มันสวย
ไงคะคุณเตย
โอ้
ดีนุ่ม
ก็คือขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไอ้
สำหรับวันนี้
เอาไปเลยค่ะ เย็นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าปกติหนึ่งชุดเนี่ยคือ
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ติดเลยนะแม่
หนึ่งชุด
เพราะว่านี่คือแบรนด์ซาบีน่า
ค่ะ
และครั้งนี้กลับมา
ข้างนอกไม่ได้ราคานี้นะ
ใช่แล้ว
เออ
restock
restock
restock ฟังดีๆนะคะหนึ่งร้อยสิบเซตสุดท้ายแล้วใช่แล้ว
เท่านั้นอ่า
ฮะ
ปกติหนึ่งชุดคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
จ้า
วันนี้แม่
ยังไง
หนึ่งร้อยสิบเซตสุดท้าย
ฮะ
เราให้คุณจ่ายนะ
ฮะ
ห้าชุดห้าลายห้าสีไม่ซ้ำกัน
สิบชิ้นเอาไปเลย
เออ
สิบชิ้นแบบนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอ
บอกโปรเลยเหรอบอกโปรเลยโอ้โห
บาทส่งฟรีบอกเลยแม่บอกเลย
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะย้ำ
รีบโทร
ค่ะ
ว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วลายเขามีหลายลายน่ารักมากเลย
รีบโทร มีห้าลายนะห้าลาย นี่คุณเตยชอบลายไหนอะคุณเตยชอบลายไหน
สวยงาม
นี่ชอบจริงๆอ่ะ ชอบลายนี้
ลายนี้ใช่
ชอบสีนี้ใช่ไหม
ลายนี้ใช่
ไหม
สีนี้สวยนะ
อาอ
เออแล้วสีเหลืองูที่คุณไม้ใส่อยู่น่ารักมากเลย
สวยน่ารักคือสวยทุกสีแล้วคือลายเขาแบบว่าเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
in trend นะ
เนื้อผ้าเขาโปร่งสบายด้วยใช่
จริง
ใช่แล้ว
อ๋อ
ไหม
อ่ะใครที่มีปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าคือใส่ไม่พอคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วรูปร่างเราเปลี่ยนหรือว่าอากาศร้อนคือซักผ้าแล้วมันไม่แห้งอึดอัดแล้วมันแบบชื้นขี้เกียจรีดเนี่ย
ค่ะ โอ้ ย
เออ
คุณต้องซื้อเซตนี้ไปซาบิด้าคอลเลคชันนี้นะคะหนึ่งสองห้าสองนะบอกเลยว่าปัญหาที่พูดมาหมดเลย
ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาก็คือแม่อ่อมล้วนๆเลยแม่บอก
แม่ แม่ซื้อไปหลายเซตแล้ว
แม่คือลูกค้ารายใหญ่
เชื่อ เมื่อกี้ร้อยสิบเท่าไหร่นะร้อยสิบเซตใช่ไหม
ร้อยสิบเซต
ใช่ค่ะ
แม่เอาไปแล้วสิบเซตคุณผู้ชมรีบโทรมาแย่งกันได้ทันหนึ่งสองห้าสองไลน์แอดแอดช็อปวันสามสิบเอ็ด
พอ ค่ะ ลูกไม้ คนนี้ใครอ่ะคนนี้
คนนี้คืออวบเพื่อนลูกเองแม่ตอนนี้เหลือแปดสิบแปดเซนแล้วนะหนึ่งสองห้าสองคุณผู้ชมต่อสายเอาไว้เพราะอะไรรู้ไหม
เออ แปดสิบแปดเซต
คุณพี่คนนี้คุณพี่คนนี้
อย่างแรกเลย คุณพี่อวบคนนี้
คุณพี่อวบ
คือเขาเป็นรุ่นพี่ของมายเองแม่แต่เอาจริงๆอยากให้มาดูที่
อ่ะ
เออ
ตัวมายเพราะวันนี้ที่เขาให้มายมายืนกับคุณใบเตยแล้วก็แม่เนี่ยเพราะว่าลูกเป็นสาวไซส์พิเศษ
ใส่ด้วยกันได้ไซส์
ใส่ด้วยกัน
เราสามคน
เดียวกัน
ได้
ใส่ได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วคือบอกเลยนะว่าเขาเป็น
free size เออ
free size อย่างแรกเลยดีไซน์ตรงคอตรงเนี้ย
อืมอืม จ้ะ แม่ชอบทุกสีเลย
ค่ะ
คอปาดกำลังพอดีคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาก้มแม่
เออเออดูไปเลยนี้สวยจริง
ไม่โป๊
ไม่โป๊
ร่องไม่ออกมนะคะ
เนาะ
ที่สำคัญเลยใครมีแขนอวบแขนใหญ่แบบไมค์รู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะปิดมันไปค่ะเขาเป็นดีไซน์
เออเออเออ จ้ะ อืม ปิดเลยปิดเลย
นี่
มีแขนแบบนี้
โอ
เฮ้ยเลิศ
แล้วคือเป็น
้
อ่ะ
free size ที่รอบอกเนี่ยนะ
ฮะ
ยืดได้หน้าผ้าเนี่ยคือ สี่สิบเจ็ด นิ้วตามซาบีน่าแนะนำ
อ๋
จริงป่ะ
แต่เอาจริง ๆแม่สัก
อ
ฮะ
ห้าสิบ ก็คือใส่ได้ รอบอกไซส์ห้าสิบ ก็คือใส่ได้
เธอดูแม่อ่อมใส่อะให้มาให้
เป็นผ้า
เอาเก๋เลยนะ
ดู
โพลีหนึ่ง
แม่
โอ๊ยทำไมสวยงามสง่าขนาดนี้งง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่เป็น
มาก
เออ
ดูดิ
โพลีเอสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือจะใส่อยู่บ้านหรือใส่ออกข้างใส่ออกข้างนอกก็น่ารักเนาะ
หนู
ก็ได้เหมือนกัน
นี่ดูแม่ใส่นี่
แล้วใส่เข็มขัดอะนิด
อ่ะใส่เข็มขัด
โอ้แม่เก๋
นึงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินใส่เข็มขัด
แม่เก๋มากเลยคุณผู้
น่ารัก
มีเปล่า
ชมคือจะแต่ง
เลย
mix and match ยังไงก็ได้
ลอง
พราง
ได้สิบ look
ดูลอง
หุ่น
ไปเลย
ดู
ด้วยดูด
ใช่แล้วคุณผู้ชม
ี
นี่มีเข็มขัดเธอ
ใส่ดีมาก ใช่แม่
ลองดูลองดูอะเนี่ย mix and match ไปเลยเพราะว่าแม่ก็ใส่แบบนี้ไปทำงานได้ไปรับลูก
จบ ก็คือเก๋ๆ
แม่
ที่
เก๋ๆไป
สวยอ่ะ
โรงเรียน
เลยก็
สวย
สวย
คือจบเลย
มากเลยอ่ะ
เลยอ่
ก็คือจบ
เออ
ะดูดิ
เลยแม่ แล้วคือความเป็นซาบีน่าความแบรนด์ของเขานะแม่นะ
เอาไปใส่กางเกงเออกระโปรง
ค่ะ
คือใส่แบบกับกระโปรงแบบนี้ได้แม่หรือว่าถ้าใส่
ได้
หกสิบห้าเซตแล้ว
เป็นชุดเซ็ตแบบนี้ก็ได้
เหลือหกสิบห้าเซนต้องรีบนะ
ค่ะคุณผู้ชม
ไวมากเลยคุณผู้ชม
แล้วขอโทษนะคุณ
ไวม
ค่ะ
ไมค์มันไม่ยับถูกไหม
าก
ไม่ยับมันยับยากแล้วคือเอวเขาเป็นเอว
ยังไงก็ไม่ยับเออ
แห้งง่ายไหมแห้งง่ายไหม
ยางยืด แห้งง่ายแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ และย้ำนะคะว่า
สายจะไหม้แล้ว
สายจะไหม้จริง ๆ ค่ะเพราะว่านี่คือ
ฮะ ย้ำโปรอีก
วันนี้คุณผู้ชมค่ะปกติหนึ่ง
ย้ำไปเลย
ชุดนะราคาคือ
จ้า
เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท วันนี้เอาไปเลยห้า
ค่ะ
ชุด ห้า ลายแบรนด์ซาบีน่าไม่ซ้ำกัน
คุ้มมากเลยอ่ะถูกมาก
จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอ๊
บาทส่งฟรี
ย ส่งฟรี
ขายเฉลี่ยแล้ววันนี้ซาบีน่าของแท้ตกชุดละ
ตัวเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบแปด บาท
ชิ้น
ถูก
แม่
ละร้อยกว่าบาทก็ต้องรีบหนึ่งสองห้าสองไลน์แอดช็อปวันสามสิบเอ็ดสแกน
มาก
คิว อาร์ code ที่อยู่หน้าจอส่งฟรีทั่วประเท
เออ ถ้า
ใช่
ศ
หากว่าไปเดินขึ้นห้างก็คือไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ราคา
โปรนี้แน่นอน
ไม่
นี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้น
ได้
ราคานี้
รีบโทรมานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะตอกย้ำความที่แบบมันระบายอากาศได้ดีมากเลย
ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูดีลูก
นี่เลย
แม่คือผ้าจริงๆแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้จับเนาะอย่างเงี้
ผ้าดีมากเลยนะผ้านิ่มม
ค่ะ
ยผ้าคือจับก็คือดูดีมาก
าก
ใช่แล้วใช่แล้วคุณผู้ชมต่อสายเอาไว้แล้วเนี่ยคือจะให้ดูเลยว่าเขาใส่สบายยังไงแต่ก่อนที่
ไหนดูซิ คุณมายังไง อันนี้ของอันนี้แกะเลยนะแกะ
อันนี้แกะให้ดูแต่ให้ดูก่อนเข้ามาดูค่ะ
เออ ราคายังไง
กระแทกเข้ามาที่บาร์โค้ดตรงนี้ ปกติหนึ่งชุด
เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแม่
อันนี้คือได้ชุดเดียวนะ
อันนี้ชุดเดียว
แต่เพิ่มเงินอีกนิดนึงเราได้กี่ชุดนะ
ห้าชุดคุณ
ห้าชุด
แต่ต้องซื้อในรายการนี้เท่านั้นนะเออ
เตย ใช่แล้วคุณผู้ชมแล้วเวลาแกะมาเขาก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้ แล้วดูการระบายอากาศนะแม่นะ
จ้ะ
อันนี้คือเสื้อวางลงไป
เออ
อ่ะไปดูหน่อยซิเดี๋ยวขอดูหน่อย
หนึ่งตัวแบบนี้ วางสบายๆแม่จ๋า
อุ้ย นี่แค่วางลงไปเฉยๆเลยนะ
หืม อันนี้มันสีที่แม่ใส่คือแม่ชอบ
แค่วางลงไปเฉยๆกางเกงก็คือ
คุณไม่ไม่ได้ปัดเป่าใดๆนะ
สวยอะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยปัดเป่าอะไรเลยนะคุณผู้ชม
มันขึ้นมาเลย เออนั่น
สวย
แล้วคือ
หมายความว่าอากาศ
เนาะเนี่ยดูดีอะด
ค่ะ
ร้อนเมือีงไทยอากาศ
ได
คือลายเขา
อับชื้น
้
ดีอะ
ต่างๆ คือใส่สี
ด
เหลือสี่สิบเก้าเซนแล้วทุกท่าน
บาย
ไวมากเลย
รีบโทรหนึ่งสองห้าสองเดี๋ยวนี้ใช
จากร้อยกว่าเซตอะ
ใช่แล้วนี่คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าสีมันจะตกไหมกลัวไหมคุณผู้ชมนี่แบรนด์ซาบีน่า
่ มันคุ้มมาก เพราะว่าสีเขาชัดมากเห็นไหมแล้วดูน้ำนะว่ายังใสอยู่หรือเปล่า
นี่อะบิดแบบนี้
รายการสดไม่จกตาบอกตรงอ่ะขยี้ไปขยี้
นี่อ่ะ
นี่
ไปบีบไป บีบไปบีบขนาดนี้สะบัดตากรับรองเลยว่าแบบดูดีสีไม่
น้ำใสกิ้ง
ใช่แม่แล้วบอกเลยนะแม่
ตก แล้วไม่ยับเลยอะ
ไม่ยับนะจ๊ะไม่ต้องรีดนะประหยัดค่าไฟ
อ่ะแล้วน้ำหายไปไหนแล้วน้ำไม่หยดใดๆเลยเหรอ
ไม่หยดเลยจ้ะแม่จ๋าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
โอ้โห
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ Amazing อ่ะ
ห้าชุดห้า สี่ห้าลายไม่ซ้ำกันแล้วคือเขาเป็นเอวยางยืดแม่เพราะ
อะ เขาเป็นเอวยางยืด
เชื่อแล้ว
ฉะนั้นแบบมันใส่
ทุกไซส์
ว่าทำไมแม่อ๋อมถึงซื้อไป
สบาย
แม่ชอบมากแล้วแล้วเราใส่กันทั้ง
เยอะมากโอ้
ค่ะ
บ้าน
ใส่ทั้งบ้านจริงๆเนาะแม่เนาะ
คุณแม่ก็ใส่คุณแม่ของแม่ใส่
เนี่ยย้ำนะคุณผู้ชมว่าได้ไปอ่ะหลายลายด้วยกันสามารถเอาไป
หนูพูดไปก่อนนะ
ค่ะ
mix and match ได้เลย
เดี๋ยวขอใส่กางเกงให้ทุกท่านดูแป๊บหนึ่ง
ใช่แล้วคุณผู้ชมอยากให้เข้ามาดูใกล้ๆเขาคือเขาเป็นเอวยางยืด
เออ เนาะ
เออ
เพราะฉะนั้นข้อดีของเอวยางยืดนะแม่เราอยากจะกินหมูกระทะเท่าไหร่ก็กินไปเลยค่ะสบาย
ยังไงแล้วไงต่อ
อ่ะ ไม่ต้องปลดกระดุมไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดค่ะ
แล้วคือ แล้วคือเอวมันไม่ต่ำนะคุณเตยคือมายจะขออนุญาตนั่งช้าๆให้ดูแบบนี้ว่าเอวสูงเพราะฉะนั้นมายสะโพกสี่สิบสี่คุณผู้ชม
มันขยาย
ไม่
ยังเหลือยังสบาย
ได้ใส่สบาย
ไม้สะโพกสี่สี่แต่แม่สะโพกสามสิบหก
อุ้ยแม่ อุ้ย แม่ขออนุญาตยืนข้างๆแม่อ๋อมหน่อยได้ไหมขออนุญาตเห็นไหม
ได้สิ ใส่ด้วยกัน
เราสองคนใส่ไซส์
เอ
ได้
เดียวกัน
อ่ะ
อ
ก็คือเป๊ะปังนะแม่แม่ลูกแบบนี้
เป๊ะและสวยเลยนี่แม่จะใส่แบบว่าอยู่บ้านใส่ไปรับ
ค่ะแม่
อืม
ลูกที่โรงเรียนใส่ไป
ดีค่ะ
ใดๆก็ได้เรามั่นใจได้ว่าของแท้ร้อย
ทำงาน ใส่ไปทำงานได้
ใช่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมค่ะย้ำโปรอีกรอบหนึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือไม่กี่เซตแล้วนะคะ
ย้ำไปย้ำไป แต่งตัว
ค่ะ
หนึ่งสองห้าสองไลน์แอดแอดช็อปวันสามสิบเอ็ดได้เลยไปทั้งหมดห้าชุดแบบคลาสสีแบบนี้
แป๊บ โอ้ยดูดิ แล้วยังไงต่อ
หนึ่ง
ค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เฮ้ยคุ้มคุ้มมาก
โอ้ โหหนึ่งสองห้าสองอย่าวางสายนะคุณผู้ชมนะและย้ำว่านี่คือซาบีน่า
หนู
เออ
ของแท้พลิกให้ดูแบบนี้
ของแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซาบีน่าของแท้คุณผู้ชมนี่เลย
มั่นใจได้
มี
เขามี
เลย
ป้ายมีป้าย
ป้าย มีป้ายแบรนด์แบบนี้นะจ๊ะซาบีน่าของแท้แบบนี้คุณผู้ชมคือหารเฉลี่ยแล้วตกชุดละสองร้อยสามสิบแปดบาทคุณ
เออ จ้ะ โอ้ยเอาโห
แล้วเอาของใหม่มาด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาของเก่ามาโละทิ้งหรืออะไร
เตย ใช่
ไม่มี
นะคุณผู้ชมของใหม่
ของใหม่
ค่ะ
ป้ายยังติดราคาอยู่เลย
ล่าสุด
ใช่แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่านี่คือแบรนด์ซาบีน่าคุณผู้ชมและคือ
ค่ะ
จ้ะ
ความสบายความสวยนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ได้เป็นเจ้าของนะคะเพราะว่า
อืม
คือเราสามารถเอาไปแบ่งกันก็ได้
เป็น free size ไง
มัน free size ใส่ได้ทุก
ใช่
เออ
คนทุกไซส์จริงๆแม่
แต่เราไม่แบ่งเราเชื่อว่าใครได้
ไม่แบ่งเนาะ
ไม่แบ่งเลยเหรอ
สัมผัสผ้าเราจะไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง
ทำไมคุณตอนไม่แบ่งใครอ่ะ
ใช่แม่จับผ้าแล้วแม่อยากแบ่งใครไหมล่ะเพราะฉะนั้นซื้อกันไปคนละเซตได้เลย
ฮะ ไม่แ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 บ่งคุณแม่ไง
อ่ะ
แบบนี้
แม่
ตายแล้ว
คุณสกาวใจคุณเก๋มากค่ะแม่
อ่ะ
ซุปเปอร์โมเดลที่ไหนบอกตรงๆอันเนี้ยดู
โอ้โห
อ่ะแม่เดินหนึ่งรอบ
ดีแบบเก๋เห็นปะ อันเนี้ย
หนึ่งรอบวน
นี่ไง
เธอเธอ
เดินแม่อุ้ยนักเก็ตปลานักเก็ตปลานักเก็ตปลาลาไปเลยแม่
อันเนี้ย
ตื้อวิ
สวยมากไปไป
เออ แม่
สิบเซตสุดท้าย
สิบเซตสุดท้ายแล้ว
อุ้ยคุณผู้ชม
เห็นไหมอภินิหารจริงๆเพราะว่าซาบิน่ามาทีไร
แม่ ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
มันจะไม่ทันแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
หมดทุกครั้ง
คิว อาร์ code หายไปไหนแล้วสแกน
โอ้
คิว อาร์ code ทางด้านหน้าจอได้
อาสแกนคิวอาร์โค้ดเดี๋ยวนี้
สแกนได้เลยคุณผู้
เลยเอา
สแกนเลย
ชม
ง่ายๆหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ถูกมากคุ้มมากเลยอ่ะ
บาทเอาไปห้าชุดเหลือชุดละสองร้อยกว่าบาทแค่นั้นเอง
ราคาดีแล้วนี่คือแบรนด์ซาบีน่าคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นย้ำนะคะต่อสายเอาไว้หนึ่งสองห้าสองค่าจัดส่งก็คือไม่คิดเราส่งให้
อืม หนู หนูลอง
รีบโทร
ฟรี
ลองยืดสิยืดว่าแบบลายเขาแตกหรือ
มา
เอาแม่ยืดที่ดูแบบนี้แม่
เปล่า ลายไม่แตกเลยเห็นไหมลูกเตย
ไม่แตกคุณผู้ชมยืดแบบนี้เลย
ซูมเข้ามาได้เลยโอ้มันเลิศ
ดูสิลูกเตยไม่แตกเลยเห็นไหมลูก
เนี่ยคุณผู้
อ่ะ
คือมันดีมากอ่ะเห็นไหม
ชม ความซาบีน่าซาบีใจไงแม่การตัดเย็บก็คือ
การตัดเย็บการถักทอและลายของเขาคือเลิศ
โอ
ค่ะ
้
มาก
ใช่แม่แล้วคือมันเป็นลายที่สวยนะแล้วใส่ได้กับทุกสีผิวด้วย
ใช่เนาะมันดีอ่ะมันดีมาก
อะไร
เอาไปให้หมดเลยใช่ไหมคะ
เลยอ่ะ
นี่ ฮะ
โซเอา
เดี๋ยว
อ้าวเห็นไหมโซ
เอ้า
เอา
เอาแป๊บเดียว
ไม่แต่ยังมีสายรออยู่เยอะเลยไม่ใช่หรอ
หุยทำไงอ่ะแม่
แป๊บเดียวทำไงอ่ะ
เพิ่มหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำยังไงคะทีมงาน
เราเราเพิ่มเราเพิ่มสายไม่ได้หรอ
ฮะให้อีกใช่ไหม
ห้านาทีหลังจบรายการ
ห้านาทีจาก
โอ
ห้านาทีหลังจบ
นี้อ่าห้านาทีหลังจาก
้ย
รายการ
นี้
โอ้
อ่ะคุณผู้
เพิ่มได้ปะ
ค่ะ
ชมแสดงว่าหลังจากจบรายการอีกห้านาทียังมีสิทธิ์โทรกันได้อยู่ถ้าโทรทันได้โปรโมชั่นนี้นะ
ใช
ใช่ค่ะ
โปรโม่ชั่นนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เอาโปรโมชั่นนี้
บาทนะคะจัดส่งฟรี
เอาโปรโมชั่นนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทได้ไปห้าชุดนะคะแล้วส่งฟรีทั่วประเทศหนึ่งสองห้าสองยังโทรกันได้อยู่
ใช่แล้วส่งฟรีด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นย้ำนะคะอย่าวางสายเด็ดขาดเลยอีกห้านา
ไม่ต้องวาง
เออออกกำลังกาย
ทีนี้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่ใช่
ได้ไหมคุณไมค์ออกกำลังกายก็ได้
เอาใส่ออกกำลังกายได้ค่ะใส่ออกกำลังกายได้
ฮึบ
คือได้หมด
จ้ะ
เออ
เอาไปจ้ะ
เออแอโร
อ่ะย้ำย้ำ
ไปไปด้วยนะจ๊ะ
บิกต่างๆเออ
โปรย้ำโปรไปอีกย้ำโปรไปอีกเร็วๆเลย
ได้นะได้นะคุณผู้
ย้ำโปรย้ำ
เออ
ชมย้ำนะคะหนึ่งสองห้าสอง
โปร
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทซาบีน่าชุดเซ็ตลำลองจ้า
ไป
อ่ะคุณผู้ชมรีบโทรนะหมดแล้วหมดเลยแม่ไม่เตือนแล้วนะแม่บอก
เออย้ำ
จ้า
ก่อน
ว่าหลังจากจบรายการได้อีกห้านาทีนะคะหนึ่งสองห้าสองไลน์แอดแอดช็อปวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาไปเลยสิบชิ้นรีบโทรกันเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวยมากเลยอ่ะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะอ่ะเดินแบบ
ค่ะ เดินแบบบ่ายแม่บ่าย